ฝั่งนู้นก็มีดอก พอลองเปิดอุ้ยฝั่งนี้ไอ้นี่นะ สองอันน่ะเนี่ยฝั่งเนี้ยสองอัน
อันนี้ก็หลายดอก
เออเนี่ยมันบานแล้วไงเธอ
ทำไงเก็บเลย
เรา ก็คือเก็บเลยไงก็ดึงเลยไง นี่ก็ลูกมันเลิกกันเลยนี่พ่อว้าว เฮ้ย โอ้มันบานแล้ว
จริงๆก็ต้องเก็บตอนตูมใช่ไหม
เนี่ยมันเป็นหัวนั่นไงนะ
จริงๆก็ต้องเก็บตอนตูมป่ะ
ใช่ใช่ก็เราไม่ได้มาดูอ่ะ มันแค่กี่วันเองเราเพาะไว้กี่วันเอง ใช่ป่ะมันยังไม่ได้10 วันเลยใช่ป่ะ แต่ในใบอ่ะในใบเขาบอกเราว่า ประมาณ10 วันใช่ป่ะ อุ้ยบานเลยพ่อดูดิ อุ้ยเยอะเยอะ เออโอ้ย ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ไม่คิดว่าจะเยอะอุ้ยนี่บานเลย ว้าว ว้าว
ต้องยกดูป่ะ
ว้ายไอพ่อทำขามันหลุด เนี่ย จริงๆเนี่ยมันกินได้
เหรอ
เออเนี่ยขามันเนี่ย เดี๋ยวเอาอะไรมาใส่ดีวะ อันนี้พ่อหว่านตรงกลางปะหรือหว่านแต่เฉพาะริม หว่านตรงกลางด้วยใช่ไหม ถ้างั้นต้องยกดูอ่ะ โอ้เยอะว่ะ อุ้ยผัดพอผัดพอต้มเลยนะ
แล้วมันเปื้อนอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปนี่ไงไปเอาอะไรนะ เอามีดเลาะอ่ะ เอ้ย พอเอาชั้นนี้ออกก่อนนะ หรือว่าไง มีไหมไม่มี เอ๊ะทำไมตรงกลางมันไม่มีวะ โอ้มีมด
มีตรงริม
เออ
มีตรงข้างนอก ร้อนข้างนอก
เหรอ
ฝั่งนี้เพียบเลย
โอ้แสดงว่าตรงกลางมันไม่ออกหรือมันยังไม่ถึงเวลามัน อันนี้ไม่ อันนี้เอาไว้ เป็นเชื้อมัน เห็นไหม มันแห้งปะเราต้องรดน้ำอีกปะ
อืม ก็เดี๋ยวเย็นนี้ค่อยรด
อู้ ก็ลองดูตรงนี้
มีแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหม เอ๊ะ เออ นั่นอะได้ผัด